โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอน ผักห่อทะเล
โหสัตว์ทะเลเยอะแยะจังเลย มีปลาหมึกด้วย มีเต่าด้วย ปลาด้วย น่ากินจังเลย
โถ จะกินพี่ปอปลาด้วยเหรอ
ไม่กินพี่ปลาปลาหรอก กินปลาอินทรีแทน ปลาทู ปลาจาระเม็ด ปูด้วยนะ ข้าวผัดปูก็อร่อย
ถ้าจะให้สนุกและอร่อย เราต้องเอาไปห่อด้วยนะ
ห่ออะไรเหรอคะ
ห่อใบผักไง เอ๊ะ ผักอะไรนะ ใบใหญ่ๆ
ผักกะหล่ำปี
เก่งจังเลย แต่คราวนี้เราจะใช้ใบผักกาดหอม แล้วก็ผักกาดขาวห่อนะคะ
ผักห่อทะเล
ผักห่อทะเล ฟังดูน่ากินจังเลย
ผักห่อทะเล เริ่มจากเนื้อปูก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อย เราต้องผสมไข่ไก่กับเนื้อปูก่อนนะคะน้องพริกตอกไข่ค่ะ น้องโฟกัสใส่แป้งข้าวโพดค่ะ
ค่ะ
น้องพริกเทซีอิ๊วขาวค่ะ น้องโฟกัสใส่น้ำมันงาค่ะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ
คุกคุกคุก
แต่น้องพริกบ้างลูก
ได้ลงมือได้มีส่วนร่วม
ทีนี้เราก็จะมาห่อกันนะคะเด็ก
ห่อกับผักนี้ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ค่ะ
กินผักเยอะๆ ได้คุณค่าตั้งหลายอย่าง
ผักสดๆนะคะ เราก็ต้องนำไปลวกก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆช่วยกันนับพร้อมๆกันลูก
1 2 3 4
1 2 3 4เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่กับน้ำเย็น แล้วเราก็รีบนำขึ้น น้องโฟกัสก็ตักเนื้อปูใส่ไปที่จานที่ผักลูก ตักอีกลูกห่อนะคะ ใบจะใหญ่นิดนึงเราก็พับเก็บเข้าไป มาผูกเพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะนะคะ แล้วจับสองข้างลูก แล้วผูกโดยใช้ต้นหอมค่ะ ต่อไปเราจะใช้ผักกาดหอมนะคะ เราก็นำไปลวกในน้ำร้อน รีบนำไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ ห่อนะคะ สวยไหมคะ เราจะตักพอดีคำนะคะ ช่วยห่อช่วยคุณครูห่อนะคะ ใบจะใหญ่นิดนึงเราก็พับเก็บเข้าไป เราก็ผูกด้วยต้นหอมนะคะ วางไว้ข้างบนนะคะ
ใช้สมาธิในการผูก
น้อง ผูกสิลูก
ผูกเป็น
ค่อยๆนะคะอาทิตย์ผูกเป็นนะ น่ากินไหมคะเด็ก
น่ากินครับ
ๆแล้วเราก็เอาไปนึ่งเพื่อให้เนื้อปูสุก ในระหว่างที่เรารอนึ่งเนื้อปูนะคะเราก็มาทำน้ำราดกันนะคะเด็กๆส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำซุปน้ำซุปพอประมาณน้องโฟกัสตักน้ำมันงาใส่ลูก1ช้อนนะคะ
อย่าลืมซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวด้วยจ้า ผักกาดหอมห่อเนื้อปู
1 ช้อน
ลองทำดูอร่อยถูกใจ
แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเด็กๆ
จะเตรียมเครื่องปรุงไม่มากมาย
อร่อยจังเลยค่ะ
เนื้อปูไข่ไก่ทำผักหอมห่อทะเล
มาดูซิว่าผักหอมห่อทะเลเป็นยังไงบ้าง สุกแล้ว
ได้คุณค่าจากผักและอาหารทะเล
เรามาชิมกันนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ
อาหารธรรมชาติมีทั้งเนื้อ ปลา กุ้ง ปู ผัก ใช้เป็นสื่อการสอนให้เด็กฉลาดจากการได้รับรู้ทางตรง ยิ่งได้ชิมลิ้มรสด้วย เรียกว่าสัมผัสได้ครบทั้ง6อายตนะ ไว้สร้างสรรค์ได้อีกมากมายในชีวิต ใบผักห่อเนื้อปูก้อน นึ่งให้ร้อนกลิ่นอบอวน อาหารจากธรรมชาติล้วนๆ เด็กๆชวนหัดทำกิน ทำผักหอมห่อทะเล เด็กก็ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม